ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนแผนอย่างหนึ่งเลยคือให้เราสามารถเคลียร์ข้อโต้แย้งได้ก่อนคือ บางคนที่ไม่เคยฟังแผนการตลาดมาก่อนเนี่ยหรือไม่เคยฟังธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเขาอาจจะมีความเชื่อที่ว่าธุรกิจพวกเนี้ยสินค้าราคาสูงเพราะบริษัทต้องเอาเงินไปจ่ายกับคนขายจริงๆเป็นอย่างนั้นไหมครับ ไม่ใช่จริงๆต้องบอกเขาว่าในสินค้าทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ที่มาของรายได้อยู่ นะครับที่มาของรายได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาดูในระบบเดิมๆก่อนว่าปกติสินค้าหนึ่งชิ้นเนี่ยสมมติเราพูดถึงยาสีฟันสักหนึ่งหลอดนะครับถ้าราคาในหนึ่งหลอดเนี่ยราคาหนึ่งร้อยบาท บอกได้เลยว่าจริงๆเนี่ยที่มาของสินค้าเนี่ยมาจากโรงงานผลิต ยาสีฟันหนึ่งหลอดที่เขานะครับมีการจำหน่ายหรือมีการขายให้เราเนี่ยที่เราไปซื้อนะครับ เราเรียกตัวเองว่า ผู้บริโภค นะครับ เราซื้อสินค้าในราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่ทราบไหมครับว่าสินค้าหนึ่งชิ้นเนี่ยมีที่ไปที่มาจากประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สี่สิบ
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หกสิบ
วันนี้เราเรียกค่าตรงนี้ว่าค่าการผลิตนะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกส่วนตรงนี้ว่านะครับค่าการตลาด ค่าการตลาดโดยปกตินะครับมีอะไรบ้างก็จะมีเขาเรียกว่าค่าโฆษณา นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าส่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เราคงไม่สามารถซื้อสินค้าจำนวนเยอะๆได้เราก็เลยซื้อตามพวกร้านสะดวกซื้อทั่วไปเราเรียกลักษณะนี้ว่าการค้าปลีก ก็บวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือระบบเดิมๆที่เราซื้อกันมาหลายสิบปีแล้วทีเดียวเราเคยได้อะไรคืนมาไหมครับ
ไม่
วันนี้ในลักษณะของระบบธุรกิจเครือข่ายคือวันนี้เรากำลังพูดถึงธุรกิจเครือข่าย aimstar Network แน่นอนวันนี้ aimstar Network ก็เป็นบริษัทในการจัดหาสินค้าซึ่งเขาก็มีต้นทุนในการผลิตในการจัดหาเหมือนกันประมาณอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ aimstar ก็เป็นบริษัทในการจำหน่ายสินค้าไปสู่มือผู้บริโภคเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้แน่นอนเราก็ขายในราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเหมือนกัน เพียงแต่ว่าวันนี้ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย aimstar เขามีแนวคิดที่ว่าเขาอยากจะให้คนทุกๆคนนะครับที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ขาดก็คือเงินลงทุนสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้เขาก็เลยตัด aimstar มีโฆษณาไหมครับ
ไม่มี
มีค่าส่งไหมครับ
ไม่มี
ครับอีก
ไม่มี
ตรงนี้บริษัท aimstar เลยมีเงินเหลือมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยเอาให้สำหรับคนที่ต้องการสมัครเป็นหุ้นส่วน นะครับ ในการกระจายสินค้าผ่านระบบเครือข่ายตรงนี้เราเลยมีเงินเหลือมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าสมัครในการเป็นหุ้นส่วนนะครับก็มีราคาเพียงแค่ สามร้อย บาท เราก็สามารถสมัครเป็นหุ้นส่วนของธุรกิจ aimstar Network ได้นะครับแล้วเราก็แบ่งตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีบางคนเนี่ยได้กันเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเขาจ่ายกันยังไงบ้างเขาทำกันยังไงบ้างนะครับ ผมก็ขอจะเริ่มตรงนี้เนี่ยเป็นการอธิบายแผนการตลาดให้ฟังเลยตรงส่วนนี้เป็นเรื่องของที่มาของรายได้นะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถลองไปฝึกเขียนดูได้นะครับตรงนี้เราก็จะเริ่มจากการแบ่งกระดาษนะครับเป็นทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะครับตรงนี้ ผมขอเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับ ช่องแรกเนี่ยผมจะขอเขียนเรื่องที่เรียกว่าเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขในการทำธุรกิจเนี่ยมีทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะครับเริ่มข้อที่หนึ่งคือเริ่มจากการสมัครเป็นสมาชิกเพียงแค่สามร้อยบาท นะครับสิ่งที่เราจะได้รับคืออะไรบ้างอันที่หนึ่งคือเราสามารถซื้อสินค้าในราคาต้นทุนได้นะครับสินค้าในราคาต้นทุนอย่างที่สองคือเมื่อทุกคนสมัครสามร้อยบาทเนี่ยทุกคนจะได้ประกันที่เขาเรียกว่าประกัน พี เอ ก็คือประกัน ชีวิตจากการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาทด้วยกันนะครับตรงเนี้ยเมื่อเรามีการเสียชีวิตหรือทุพพลภาพจากอุบัติเหตุเราก็จะได้ตรงเนี้ย หนึ่งแสน บาทด้วยกันได้เลยนะครับอันที่สอง ถ้าเราไม่ต้องการเป็นแค่สมาชิกเราต้องการมีรายได้ด้วยสามารถสร้างรายได้ปีหนึ่ง สามถึงห้าหมื่น หรือเป็นหลักแสนได้นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนสถานภาพจากสมาชิกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่า supervisor เป็นได้ยังไงเป็นได้โดยการซื้อสินค้าให้ครบ หนึ่งพัน คะแนน หรือถ้าเกิดเป็นเงินสดเนี่ยก็ประมาณ สามพัน บาท ตกแล้วเนี่ยสินค้าหนึ่งคะแนนนะครับจะมีค่าเท่ากับสามบาทนะครับตรงนี้สามารถสะสมการซื้อก็ได้ทยอยซื้อก็ได้แต่ซื้อให้ครบ สามพัน บาทเนี่ยภายในหนึ่งเดือนนะครับนับจากเดือนไหนที่เราสมัครก็ได้นะครับตรงนี้คือเงื่อนไขของการรับรายได้ ตรงนี้สมมติว่านี่คือเดือนมกราคมนะครับถ้าเดือนนี้เราสมัครแล้วเราสามารถเป็น supervisor ได้เลยเราจะมีสิทธิการรับรายได้เดือนนี้ทันทีนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ ที่เหลือมีนาคมจนตลอดไปเนี่ยเราจะเป็น supervisor ตลอดชีวิตเป็นครั้งเดียวแล้วเป็นตลอดชีวิตถามว่าเดือนอื่นๆเราต้องซื้อสินค้าถึงพันคะแนนหรือเปล่า
ไม่ต้อง
เราซื้อเพียงแค่ข้อที่สามก็คือการทำการซื้อซ้ำ นะครับหรือการรักษาสิทธิ์ โดยการซื้อสินค้าเพียงเดือนละแค่สามร้อยคะแนนขั้นต่ำหรือเป็นเงินประมาณเก้าร้อยบาท ตกแล้ววันหนึ่งเพียงแค่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็คือในเดือนกุมภาพันธ์สมมติเราซื้อสามร้อยคะแนนเราก็มีรายได้มีนาคมสามร้อยคะแนนเราก็มีรายได้เดือนนี้สมมติเราไม่ซื้อเราก็ไม่มีรายได้เดือนหน้ากลับมาซื้ออีกสามร้อยคะแนนเราก็ มีรายได้อีกนะครับนี่คือเงื่อนไขง่ายๆในการ รับรายได้จากบริษัท aimstar Network สามข้อเองแล้วว่าง่ายไหมครับ
ง่าย
อยากจะบอกเลยนะครับว่าในลักษณะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยการลงทุนเพียงแค่สามร้อยบวก สามพัน บาทกับการมีธุรกิจสักอย่างนึงเป็นของตัวเองแล้วได้สามารถเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้เนี่ยถือว่าเป็นลงทุนที่น้อยมากๆเลยและกับการซื้อสินค้ามาใช้นะครับเก้าร้อยบาทตรงเนี้ยเราเรียกว่าการบริโภค ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าธุรกิจเครือข่ายทำยากเพราะเขาคิดว่าเขาขายไม่เก่งลูกค้าไม่เยอะแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าธุรกิจเนี่ยเราเน้นการบริโภคซ้ำๆส่วนบุคคลเท่านั้นเองทีนี้เรามาดูนะครับว่า รายได้เนี่ย หกทาง มาจากทางไหนบ้างนะครับก็คือทางที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกตรงนี้ว่ากำไร ค้าปลีกนะครับเมื่อสักครู่เราได้มีการพูดถึงสินค้าที่ขายดีมากๆของบริษัทเราเลยก็คือตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวโดยปกติราคาขายเนี่ยอยู่ที่ขวดละกี่บาทครับ
เก้าร้อย
เก้าร้อยบาทนะครับตรงนี้ ราคาขายเนี่ยอยู่ที่ขวดละเก้าร้อยบาทแต่พอเราสมัครสามร้อยบาทแล้วเนี่ยเราซื้อสินค้าในราคาต้นทุนน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยจะตกขวดละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถ้าเราไปขายคนที่เขาไม่ได้สมัครสมาชิกเราก็จะได้กำไรทันทีเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับ เพื่อนๆชอบขายไหมครับ ไม่ชอบ ก็จะมีบางคนที่ชอบขายแล้วก็ไม่ขายสมมติบางคนชอบขายเนี่ยเขาสามารถซื้อแบบ Family Pack ได้ก็คือในหนึ่งกล่องนี้นะครับจะมีมูลค่า สามพันห้าร้อย บาท แต่ในหนึ่งกล่องนี้จะมีทั้งหมดหกขวดตกขวดละเหลือเพียงแค่ห้าร้อยแปดสิบสี่บาทถ้าเขาไปขายเขาชอบขายเขาก็ขายราคาเก้าร้อยบาทเขาก็ได้กำไรขวดละประมาณสามร้อยยี่สิบบาท ก็สามารถที่จะทำได้โดยปกติเราจะไม่นิยมหรือไม่พยายามไม่สนับสนุนให้ใครเนี่ยขายขวดละห้าร้อยแปดสิบสี่บาทเพราะตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เสียราคาไปนะครับเราพยายามขายขวดละ เก้าร้อยบาทหรือถ้าเขาเป็นสมาชิกก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทคนที่สามารถซื้อในราคาห้าร้อยแปดสิบได้คือคนต้องซื้อแบบเป็นหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งก็เหมาะสำหรับคนชอบขายโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ชอบขายสินค้าเลยเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ได้มีได้จากข้อนี้มากนะครับทีนี้ในข้อที่สองเราเรียกตรงนี้ว่า Member Bonus เป็นโบนัสสำหรับสมาชิกที่ซื้อสินค้าบริโภคเนี่ยต่อเดือนจำนวนมากๆเขาบอกนะครับว่าถ้าใครซื้อสินค้ามากกว่า หนึ่งพัน คะแนน นะครับต่อเดือนส่วนที่เกิน หนึ่งพัน คะแนนนะครับก็จะคูณให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนที่เราซื้อเกินตัวอย่างเช่นสมมติเนี่ยเดือนที่หนึ่ง เราสมัครเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับเรายังไม่ได้ชวนใครเลยแต่เรามีการซื้อสินค้าเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย คะแนน แสดงว่าเกิน หนึ่งพัน มากี่คะแนนครับ
เก้าร้อย
ในตรงเนี้ยเก้าร้อยนะครับที่เกินมาเนี่ยจะได้รายได้ทันทีข้อที่สองก็คือเก้าร้อยเนี่ยเอาไปคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้กลับมาเป็นเงินสดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาททำที่ใครครับเขาจะโอนให้ตรงนี้เนี่ยที่ธนาคารเราทุกๆวันที่สิบห้าของเดือนหน้า ทันทีเลยเป็นการโอนเข้าบัญชีธนาคารแสดงเงินตรงนี้เนี่ยเราได้แน่นอนถ้าเกิดเรามีการส่งสมุดธนาคารนะครับ ตรงสองส่วนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นส่วนของการขายหรือการซื้อมา บริโภคที่บ้าน ถ้าอยากสร้างรายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเราจะมีรายได้ทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันนะครับเริ่มกันที่ข้อที่สามก่อนนะครับเขาเรียกว่า โบนัส สาขา จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากทุกๆคะแนนที่ เราแนะนำแล้วมีเพื่อนเราเนี่ยมาซื้อสินค้านะครับ สมมติว่าเราเนี่ยเริ่มมีการบอกต่อเพื่อนคนที่หนึ่งชื่อ A A สมัครเข้ามาแล้วเขาก็มีการซื้อสินค้าเนี่ย หนึ่งพัน คะแนน เป็นการเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าบริโภคเดือนละพันคะแนนนะครับได้จาก A ได้ยังครับเรา ได้ยังครับได้แล้วเนาะก็คือตรงนี้ในข้อที่สามนะครับเราได้จาก
ได้แล้ว
A เนี่ย หนึ่งพัน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วทั้งหมด สองร้อยบาทนะครับทีนี้สมมุติถ้าเกิดเราเนี่ยชวนเพื่อนอีกคนนึงชื่อ B B ซื้อแปดร้อยคะแนน อย่างนี้เรายังได้ไหมครับ
ได้
ได้แสดงว่าจาก B เนี่ยแปดร้อยนะครับคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้อีกหนึ่งร้อยหกสิบบาท นะครับสองคนแล้ว แต่ในแผนการตลาดเนี่ยเขาบอกว่า ธุรกิจ aimstar นะครับ เป็นแผนการตลาดที่ทำง่าย สามารถให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้ได้หมดเลยนะครับเขาก็ออกแบบแผนมาให้เราทำเพียงแค่สองสายงานนะครับ แสดงว่าถ้าเราชวนอีกคนหนึ่งชื่อ C ชวนได้ไหมครับ ชวนได้ แต่เราไม่สามารถต่อตรงนี้ได้
ได้ชวนได้
ระบบเนี้เรียกว่าระบบการจัดการแบบระบบ placement เป็นระบบในการวางสายงานเนี่ยเพื่อทำการช่วยทีมงานก่อน นะครับ ช่วยยังไง เราชวนตรงนี้ C ได้ เราเลือกว่าจะเอา C เนี่ยต่อช่วยสายงาน A หรือสายงาน B ดี สมมติเราเอาเนี้ยต่อช่วย สายงานของ A แสดงว่า C สมัครเข้ามาเนี่ย A มีแล้วหนึ่งสายงานเหลือกี่สายงานครับ
หนึ่ง
เหลือหนึ่งสายงาน